สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้โปรดีทีเด็ดที่อุบลราชธานีกับร้านอุบลมิวสิคซาวด์นะครับ มาดูอีกหนึ่งชุดนะครับ นี่ชุดนี้ปลาคอใหญ่นะครับนี่ชุดปลาคอใหญ่นะครับโปรดีทีเด็ดกับความเหมือนที่แตกต่างอีกหนึ่งเซตนะครับนี่นะครับนี่ชุดนี้มีความเหมือนที่แตกต่างกับ Power Amp MT 800 นะครับนี่ครับนี่1,200 วัตต์คูณ 2 ขับ channel ละ 2 ใบนะครับนี่ครับที่ 4 โอห์ม channel 1ครับเสียงกลาง channel 2ขับ sub bass แล้วก็ equalizer cross ไมลอยจูนขึ้นได้ปรับความถี่ได้นะครับนี่เป็นรุ่น สแกนขึ้นได้จูนขึ้นได้ครับสำหรับไมค์ตัวนี้เป็นรุ่นเสาหน้ามีกระเป๋าครบชุดนะครับจูนขึ้นได้สแกนขึ้นได้นะครับนี่แล้วก็ปลั๊กไฟรุ่น TD8 และขนาด 12U 3 ฝานะครับผิว Kevlar มุมอลูมิเนียมนะครับนี่หูจับรูยกสวยๆแบบนี้ผิว Kevlar มุมอลูมิเนียมครับมีฝาบนนะครับมีฝาปิดข้างบนนี้ แล้วก็มีฝาปิดข้างหน้า แล้วก็มีฝาปิดข้างหลังแบบนี้นะครับมีระบบสายครบชุดพร้อมใช้งานนะครับชุดนี้อยู่ที่ 43,999 บาทนะครับชุดกินปลา 18 นิ้ว ตู้ sub bass เทอร์โบ 18 นิ้ว BV 18 นิ้ว ลูกค้าเลือกสูตรได้ตามที่ต้องการนะครับชอบเป็นเทอร์โบ ชอบเป็น BV 18 นิ้วก็สามารถเลือกสูตรได้ตามที่ต้องการนะครับนี่ครับนี่งานสีโจตันให้สวยครับนี่ sub bass เทอร์โบ 18 นิ้ว BV 18 นิ้ว ดอกเป็นรุ่น 18 Pro 2 แม่เหล็ก 2 ก้อน 1,200 วัตต์ไว้ 4 นิ้วนะครับ นี่ครบชุดพร้อมใช้งาน Voice 4 นิ้ว 4 ชั้นเลยนะครับ sub bass เทอร์โบ 18 นิ้วกว้าง 60 เซนติเมตรนะครับ สูง 80 ลึก 73 นะครับ นี่ขอบเหล็กสวย เสียงกลางเป็น TD 1 12 นิ้ว 1290 นะครับ นี่นะครับ นี่ชุดแขนโรงงานสลักลูกปืนหัวจับเหล็กลูกยางกันกลิ้งนะครับ เพจหลบฝนนะครับ เป็นเพจหลบฝนข้างหลังนะครับ มีงานสีโจตันให้สวยครับตะแกรงปั๊มฟิลเตอร์โรงงาน ดอกเป็นรุ่น 1290 นะครับ และเป็น unit คอม 44 network ในตัวกลางเป็นรุ่น 1290 400 วัตต์1คูณ1นะครับ นี่ครบชุดพร้อมใช้งาน นับกลาง 2 ใบ sub bass 2 ใบนะครับ นี่ชุดนี้อยู่ที่ 43,999 บาท นี่ครบชุด มิกเซอร์เป็นรุ่น 4 Channel นะครับ นี่ 3 parametric นะครับ นี่นะครับ เอฟเฟกแท้นะครับ มี aux pan ซ้ายขวาได้ Equalizer นะครับ USB Bluetooth นะครับ นี่ MP3 นี่นะครับ Phantom 48 โวลต์นะครับ นี่ครบชุดพร้อมใช้งานเซตนี้นะครับ นี่พร้อมใช้งานนะครับ ราคาอยู่ที่ 43,999 บาทนะครับ นี่ทั้งระบบนี่เริ่มต้นนะฮะมาดูอีกหนึ่งรอบนะครับ MT 800 นี่นะครับ MT 800 หนึ่งแท่นนะครับ นี่ channel 1ขับเสียงกลาง 2 ใบ4โอห์ม channel 2ขับ sub bass 2 ใบ ก็มี Equalizer มี cross นะครับ ไม่ลอยจูนขึ้นได้เป็นรุ่นเสาหน้ามีกระเป๋าครบชุดพร้อมใช้งานนะครับ แล้วก็ นี่นะครับ เป็น TD8 ครับปลั๊กไฟแล้วก็มิกเซอร์4 Channel นะครับนี่และขนาด 12U 3 ฝาผิว Kevlar มุมอลูมิเนียมสวยๆเลยนะครับนี่ชุดนี้ 43,999 บาทนะครับสำหรับชุดนี้ท่านที่กำลังมองหาชุดเครื่องเสียงอยู่ก็ฝากติดตามด้วยกันแล้วกันนะครับ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมที่ 0856313001 นะครับ 092-756-6497 นะครับนี่สำหรับชุดเครื่องเสียงชุดนี้ชุดปลาคอใหญ่นะครับนี่อัปเดตจากชุดกินปลามาและก็จะใหญ่ขึ้นมานะครับนี่อัปเดตขึ้นมาเพิ่มเติมตามโปรโมชั่นแต่ลูกค้าต้องการนี่แบบนี้ก็จะปิดฝาหน้าแล้วก็ไม่ได้ยกครับมีล้อลากนี่ครับนี่มีล้อลากก็มีล็อกบิด มีล็อกบิดมีล้อลากหมุนได้360องศาแข็งแรงทนทานล้อคุณภาพนะตัวนี้ครับนี่นะฮะขอบคุณทุกการติดตามด้วยนะครับวันนี้ 24 พฤษภาคมที่อุบลราชธานีกับร้านอุบลมิวสิกซาวด์นะครับ ขอบคุณทุกการติดตามด้วยกันแล้วกันท่านที่กำลังมองหาชุดเครื่องเสียงอยู่ไม่ว่าจะเป็นชุดเล็กชุดใหญ่ ชุดต่างๆนะครับก็สามารถสอบถามได้นะครับเดี๋ยวป๋าตองจะมาจัดให้ดูอีกหนึ่งเซตนะครับ เดี๋ยวรอชม4x4 21 นิ้วเดี๋ยวจะมารีวิวให้ได้ดูนะครับ 4x4 21 นิ้วขอบคุณทุกการติดตามด้วยนะครับวันนี้ 24 พฤษภาคมโปรดีทีเด็ดที่อุบลราชธานีกับร้านอุบลมิวสิกซาวด์ขอบคุณทุกการติดตามด้วยกันแล้วกันนะครับมองหาเครื่องเสียงคิดถึงเครื่องเสียงทั้งมือหนึ่งแล้วก็มือสองก็สอบถามได้ส่วนชุดที่รีวิวนี่เป็นสินค้ามือหนึ่งทั้งหมดนะครับส่วนมือสองเราจะไม่นำมารีวิวมีแต่ไลฟ์สดขายอย่างเดียวเลยนะครับขอบคุณทุกการติดตาม 24 พฤษภาคมสวัสดีครับ